สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแปลงนี้นะครับเอ่อยังไม่ได้ใช้ตัวทีเร็กนะครับสีเขาจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ฮะดูได้เลยนะครับเนี่ย อันนี้ยังไม่เขียวเลย <laughs> มันออกจะออกเหลืองๆเนาะเขียวเหลืองๆอ่ะเดี๋ยวมาดูแปลงที่ใช้แล้วนะเนี่ย นี่ครับ นี่ครับแปลงข้างๆนี่ครับ เนี่ย ใบเขาเริ่มตั้งนะ เออเนาะที่ที่ใช้เนี่ยแปลงนี้นะครับที่ได้ใช้ตัวทีเร็กนะครับเนี่ย ดูครับ ต้องบอกว่า ความเขียวความใบใบเขาตั้งเขาชัน อย่างนี้เลยครับนี่คือแปลงข้าวโพดที่ใช้จริงๆนะ นะครับเนี่ย โอเคไหมสวยงามไหมสวยงามเนาะ สวยนะเนี่ยสวยนะเขาเขาโอเคนะแล้วมาดูแตงเขาดิเนี่ยแตงเขาเนี่ยฉีด เหมือนกันเลย จนตกใจเลยครับว่าโอ้ยแตงทำไมแตงเขางามเนี่ยดูข้าวโพดงามมากเลยเนี่ย เนี่ยท่านผู้ชมครับ ของจริงครับ เนี่ยฮะ ตอนแรกๆนะตรงนั้นน่ะขี้เหร่มากเลยนะ ผมเห็นวันแรกก็ใส่มาโอ้ทำไมข้าวโพดไม่งามอยู่ที่ขอบนี่นี่ตรงเนี้ยเหลืองเหลืองเหลืองอะไรเนี่ยเนี่ย ตอนนี้เสมอแล้วดูสิมันเสมอหมดเลย เนี่ย มาดูแตงเขาครับนี่ครับนี่ นี่ดูแตงฮะ นี่ ดูดิ แมงแทบจะไม่มีเลยอ่ะ ดูดิ รอยเท้าอาซื้อมาแต่เช้ามาเนี่ย นี่ครับท่านผู้ชมครับแตงเนี่ย โอเคนะแป๊บเดียวเองนะไม่กี่วันเองเนี่ย ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้เนี่ยตอนแรกๆมาเล็กๆต้นเล็กๆเองเนี่ย นะฮะ นี่นะครับแตงกวาเอ้ยแตงแตงกวาเนาะ เอาละท่านผู้ชมครับผลงานของทีเร็กนะครับเนี่ย ลดต้นทุนแน่นอนแล้วก็ผลผลิตสวยงามมากครับ ไม่กล้าลงไปกลางทุ่งร่อง <laughs> ขี้โคลน <laughs> โอเคครับผม